สวัสดีค่ะลี่ลี่ Piggystyle ค่ะ Welcome back to my channel นะคะ หลังจากที่ลี่นะคะได้ลงใน Instagram ส่วนตัวนะคะ บน Story นะคะ ก็มี topic เลยค่ะ เพราะว่าลี่เนี่ยเล่นหน้าท้องภายใน หนึ่ง เดือนนะคะทำให้หน้าท้องค่ะ มีความกระชับ มีความที่แบบแข็งแรงมากขึ้น มี ab line ที่แบบสวยขึ้นนะคะ ซึ่งแต่ก่อน before ของลี่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่ไม่มีหน้าท้องเลย เป็นคนที่แบบมีห่วงยางแล้วมันย้วยมากๆ ยิ่งเวลาที่เรากระโดดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะพุยพุยเฮ้ยซึ่งมันแบบแย่มากเว้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันควรจะต้องมีหน้าท้องสักทีเถอะ เพราะว่าเราอยากมีความเป็นสายฝอเนาะแบบถ่ายรูปมาแล้วมันแบบดูสวยอะ่ะเออนั่นแหละ เราก็เลยระยะเวลาที่เราเล่นนะคะหนึ่งเดือนทำให้เรามีหน้าท้องที่มากขึ้น นี่ก็เลยลองเล่นหน้าท้องดูเฮ้ยปรากฏว่าบอกเลยว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนด้วยซ้ำอ่ะ คือเล่นๆไปเว้ยมันมันมีอ่ะมันได้อ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากมาแชร์เพื่อนๆดูก็เลยทำผลบทโพลนะคะ โดยเพื่อนๆส่วนใหญ่เนาะก็อยากที่จะดูลี่ มีหน้าท้องเนี่ยลี่เล่นยังไงลี่ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเพื่อนๆอยากดูลี่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าลี่เนี่ยเล่นยังไงทำยังไงนะคะ ถึงมีหน้าท้องที่สวยและดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของเรื่องการออกกำลังกายทำยังไงให้มีหน้าท้องนะคะลี่ขอพูดถึงเรื่อง body ของตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ไปรู้ขั้นตอนนั้นก็คือ body ของลี่เนี่ยสมัยก่อนเนาะลี่ก็เคยแบบน้ำหนัก แปดสิบ นะคะ แล้วก็ลดลงเหลือ หกสิบ กิโลซึ่งใช้ระยะเวลาในการลด สี่ เดือน ซึ่งบอกเลยว่ามันเร็วมากๆมากๆมากๆโดยการที่ลดเร็วของลี่ลี่บอกเลยว่าลี่ cardio หนักมากลี่ก็มีเล่น weight บ้างค่ะ ก็จะมีเทรนเนอร์สอน weight ต่างๆ แต่หลังที่หลังจากที่ลี่เนี่ยเลิกเล่นแบบว่ามีโค้ชหรือว่ามีครูสอนฟิตเนสมีแบบว่าเทรนเนอร์เนี่ยลี่ก็แบบไม่ค่อยเล่นแบบว่าเล่น weight อะไรมากมายนะคะลี่ก็เลยทำให้แบบเน้นหนัก cardio ลี่ก็จะ cardio อย่างเดียวคือมันผอมค่ะมันซูบผอมลงมาแต่ว่าเนี่ยบอกเลยว่าหนังหรือร่างกายของลี่ที่เป็นผิวหนังเนี่ยมันไม่กระชับกลับเข้าไปเหมือนเสื้อที่เป็น เอ็กซ์ แอล แล้วมันจะมาหกมาเป็น M เนี่ยมันคงยากมากใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เล่นให้มันกระชับทำให้ค่ะลี่ก็เลยเนี่ยเป็นสิ่งที่เหลือกลับมาของตัวลี่เองก็คือต้องมานั่งเริ่มเล่นใหม่คือถ้าลี่บอกเลยว่าตรงๆว่าถ้าคนที่กำลังจะออกกำลังกายหรือลดน้ำหนักเนี่ยควรเล่น weight และ cardio ควบคู่กันนะไม่งั้นจะไม่ต้องมาเสียใจแบบลี่ทีหลังไงเพราะตัวลี่เองบอกเลยว่าไม่ค่อยขยันเล่น weight สักเท่าไหร่ไงทำให้แบบตัวเองไม่ได้กระชับไปเลยทีเดียวแทนที่ตัวเองจะทำไปตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วอะแต่ก็ช่างมันเถอะ ก็ไม่มีอะไรที่จะสายเกินแก้ค่ะแล้วก็ถ้าเรารู้แล้วเราก็มาปรับแล้วก็มาทำใหม่แค่นั้นแหละจบดังนั้นนะคะก็คือสรุปสุดสั้นๆนะก็คือแบบว่าถ้าใครที่ลดน้ำหนักอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เล่น weight และ cardio ควบคู่ไปนะคะ จะได้ไม่ต้องมายืดยานย้วยมีห่วงยางเนาะจะได้กระชับไปเลยทีเดียว โอเคค่ะ งั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าลี่ทำยังไงถึงตัวเองมีหน้าท้องที่ชัดขึ้นนะคะ ก็จะมีในเรื่องของอาหารและการออกกำลังกายนะคะ ส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยลี่จะไม่ได้ลง topic อะไรมากมายนะคะ เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าต้องกินดีกิน healthy ต่างๆนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูใน Instagram ส่วนตัวของลี่อีกอันนึงก็คือลี่พิกกี้ไซนะคะลี่ก็จะลงเกี่ยวกับอาหารนะคะ เช้ากลางวันเย็นต่างๆนะคะ ว่าลี่กินยังไง feel ไหนไปดูเป็น inspiration ได้ค่ะ มาค่ะในเรื่องของการออกกำลังกายหนักๆเน้นๆนะคะ ตรงนี้นี่เลยอ่ะก็คือลี่ก็จะแบ่งเป็นอีก สอง อย่างเนาะว่าเรื่องของส่วน cardio แล้วก็ส่วนของ weight training นะคะ ในส่วนของ cardio เนี่ยลี่ก็จะเล่นก่อน weight training นะคะ อย่างต่ำคือครึ่งชั่วโมง หรือว่า สามสิบ นาทีต่อวันนะคะ โดยลี่ก็จะวิ่งค่ะ ลี่ก็จะวิ่งอ่ารอบหมู่บ้านนะคะ ก็คือก็วิ่งสลับเร็วค่ะ ส่วนใหญ่ลี่ก็จะใช้เวลาวิ่งสลับเร็วเป็นวงรีใช่ไหมสนามที่ที่หมู่บ้านลี่ลี่ก็จะครึ่งนึงเนี่ยลี่ก็จะเป็นเดินเร็ว ส่วนอีกครึ่งนึงนะคะลี่ก็จะเป็นวิ่งแบบ HIIT เขาเรียกว่าอะไรวิ่งแบบว่าหมดแรงแบบสุดแรงเลย แล้วก็อีกครึ่งสนามอีกครึ่งรอบนี่ก็จะเดินเอาเพื่อให้ร่างกายแบบหัวใจนะคะ ได้แบบเขาเรียกว่าได้ใช้ งานนะคะ มีการแบบว่าเอาไขมันออกมาใช้ต่างๆเนาะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนั่นแหละ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากการวิ่งเนี่ยลี่ก็ชอบเต้นมาก บอกเลยว่าชอบเต้นมากจ้ะถ้าสมมุติแบบไม่ได้แบบว่ามีเคอร์ฟิวนะคะ ตอนนี้ก็คงจะอยู่แบบทองหล่อเอกมัยเนาะแต่ช่วงนี้ก็ทั้งเคอร์ฟิวทั้งโควิดก็คงก็พักไว้ก่อนเนาะตรงนั้น เออลี่ชอบเต้นมากคือบางทีอะเราวิ่งอย่างเดียวเราก็เบื่อเนาะจะวิ่งทุกวันบางทีมันก็เมื่อยอะลี่ก็เลยพยายามหา cardio หลาย ๆ อย่างทำให้ตัวเองแบบไม่เบื่อจะได้ไม่ต้องหลุดอ่าไม่ต้องหลุดการออกกำลังกายไปลี่จะชอบเต้นมากค่ะลี่ก็เลยจะมาแนะนำนะคะ channel นะคะที่ลี่ทำตามในการแบบ cardio เนาะก็จะมี channel แรกนะคะก็คืออ่า three hundred five Fitness นะคะ ก็คือเป็น channel ที่ลี่เนี่ยก็ชอบมากเขาจะสอนเต้นต่างๆ เลยเป็น workout นะคะเลยคลิปเนี้ยที่ลี่ชอบก็คืออ่าเป็นคลิป อี ดี เอ็ม Song Dance Testo โหบอกเลยว่าเพลงแบบมันมากนึกว่าอยู่ใน festival ซึ่งมัน เบ้าทำให้เรารู้สึก
Three, watch me. Turn the feet out.
อยากเต้น เอาไขมันออกมาเต้นรีด
You ready?
ไขมันคือแบบมันสนุกมาก
Watch this right here.
ทุกคนต
Hold it up here now.
้องไปลองดูนะลี่ก็แนะนำเพื่อนหลายคนแล้วเพื่อนก็ทัก
Roll it down.
ว่าแบบลี่ถ่ายลง
Let's go.
story ไงว่าแบบโอ้โหลี่เต้นอะไร
Come on.
อ่ะขอดูได้ไหมแบบว่าส่ง
Give me two more.
คลิปไปให้หน่อยว่าแบบเต้นเต้นตามใคร
Let's go.
channel ไหนก็แบบเอาไปเลยจ้าบอกเลยว่าเต้นมันมาก
One more. Four, three. All right, first step.
นี่ซ้อมรอแล้วนะเออบอกเลยว่าปิดเขาเรียกว่าอะไรเคอร์ฟิวนี้แบบว่าอยู่บ้านนี้บอกเลยกักตัวเต้นคือแบบเต้นอยู่บ้านจ้ะก็คือเต้นที่ไหนไม่ได้นะคะ ก็เต้นที่อยู่บ้านนั่นแหละโอเค แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะก็คือไมค์เพียวนะน่าจะออกเสียงถูกเออคนนี้เขาก็แบบดีมากอีกคนนึงนะลี่ชอบมาก คือเขาจะเต้นเกี่ยวกับแบบฮิปฮอปเนาะคือท่ามันจะสวยมาก คือท่าออกกำลังกายที่แบบ fierce อะคือแบบออกไปเต้นแบบได้เลยเนาะคือแบบลี่ชอบมากแล้วเวลาเต้นทีมันระเบิดไขมันกระจายมาก คือเต้นแบบโอ้โอ้โอ้มีทั้ง weight มีทั้ง cardio ผสมผสานกันบอกเลยว่ามันดีมากแล้วส่วนใหญ่นะคลิปก็จะครึ่งชั่วโมงหมดเลยลี่ก็จะทำเพลินๆนะคะ ก็หมดแล้วนะคะในส่วนของเรื่อง cardio ก็คือจะ cardio อย่างต่ำนะคะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง แล้วก็อีกอันนึงเรื่องของ weight training ค่ะ weight training เล่นอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็ต้องเล่นหน้าท้องอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราเล่นหน้าท้อง เราอยากมีหน้าท้องก็ต้องเล่นหน้าท้อง แต่ลี่อยากจะให้เสริมนะคะ ไหนๆเราก็ออกกำลังกายแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นทั้ง shape body เลย เล่นทั้งตัวเลย เพราะตัวลี่เองเนี่ยก็เล่นทั้งตัวเลยเนาะ คือแบบอยากให้ออกกำลังกายทุกตัวเพราะเพื่อนๆจะได้มีความแข็งแรงทั้งตัวเลย แล้วก็มี shape ที่สวย บางทีเรามีหน้าท้องอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ว่าจะสวยเนาะ เราก็ควรจะมีแขนขาที่กระชับมากขึ้น ดังนั้นแนะนำให้เล่นทั้งตัวแล้วก็ออกกำลังกายทุกส่วนจะได้เผาผลาญด้วยกันทุกส่วนนะคะ ก็ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ weight training ลี่ก็แบ่งอีกสองอย่างก็คือเซตหลักกับเซตรอง เอ๊ะ งงใช่ไหมว่าเซตหลักกับเซตรองเนี่ยคืออะไร ก็อ่ามันเป็นสไตล์ลี่เนาะลี่ก็คิดขึ้นมาเอง ก็เซตหลักของลี่นะคะ ก็คือเล่นหน้าท้องก็แน่นอนค่ะ เราอยากมีหน้าท้องเราก็ต้องเล่นหน้าท้องเป็นหลักเนาะ ส่วนเซตรองเนี่ยก็คือเล่นตามส่วนส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นไหล่ อกแขนหน้าท้อง เอ้ยไม่ใช่หน้าท้องเซตหลัก เอาแขนก้นต้นขาอะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ว่าเออเล่นแบ่งออกไปตามแต่ละวัน ซึ่งลี่จะแบ่งยังไง ก็คือลี่แบ่งตามนี้นะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ค่ะ ก็จะเล่นเซตรองไม่ซ้ำเซตหลักก็คือเล่นหน้าท้องจันทร์ถึงศุกร์ทุกวัน ส่วนเซตรองนะคะ ก็จะแบ่งไปเลยค่ะ แขนขาก้นสะโพกต่างๆ อะไรประมาณนี้ คือมันจะได้เล่นวนทุกส่วนของร่างกายค่ะ โดยนะคะเพื่อนๆก็จะงงว่า เอ๊ะ เออ รู้แล้วแหละว่าต้องเล่นอะไรบ้าง แต่ลี่เนี่ยมีท่าออกกำลังกายยังไง อ่ะ มาค่ะ เราก็จะมาแนะนำ channel สอง channel นะคะ ที่ลี่แบบเหยียบไว้เลยว่า love มาก ต้องไปตามนางนะจ๊ะ บอกว่าโคตรชอบมากๆ คือทำมาแล้วมันเห็นผลแล้วคือท่านางคือดีมาก แล้วนางเนี่ยอัพคลิปตลอด คือทำให้เราไม่เบื่อในการที่จะเข้าไปดูคลิปของนางนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คนแรกก็คือ MadFit ค่ะ MadFit คนนี้คือลี่ชอบนางมากนะคะ นางเนี่ยมีการแบ่งบทเป็น playlist ของตัวเองเลยว่าแบบมีเล่นอะไรบ้างนะคะ มีเล่นหน้าท้องเล่นไหล่เล่นแขนเล่นก้นเล่นขาต่างๆนะคะ ซึ่งมีคลิปให้เลือกคือมันเยอะมากเพื่อนๆ สามารถเลือกได้หลายหลากหลายคลิปเลย คือมันไม่ต้องซ้ำเลยแล้วเราไม่ต้องเบื่อที่มันจะมีคลิปเดียวแล้วก็บอกนางอะลงบ่อยมาก ลี่ก็จะแบ่งตามหมวดหมู่เลยว่าลี่จะเล่นอะไรบ้าง อย่างเล่นของนางนะคะ ยี่สิบ นาทีหน้าท้องอีกอีกอ่าสิบห้า นาทีเซตรองลี่ก็จะเล่นเป็นแบบว่า ไหล่หรือว่าแขนอะไรต่างๆนะคะ ก็คือบอกเลยว่าคนนี้ดีมากทั้งภาพทั้งเสียงคือมัน smooth อะมันทำให้เรา
So you're not totally over on your side, you're sitting a little bit back on the hip.
สามารถเล่นจนจบได้ เว้ย โอ เคต่อมานะคะ ก็จบแล้วสำหรับคนแรกนะคะ ก็จะมีคนหนึ่งที่ลี่ชอบมาก คือนางหุ่น lean เวอร์ไลเวอร์คือพิมล่านะคะ คือบอกเลยนางเขาแทบจะเป็นเน็ตไอดอลของการออกกำลังกายที่แบบคนต่างชาติเขาฮิตมาก คือลี่เข้าไปดูลี่ก็ตกหลุมรักนางเว้ย คือมีคลิปหนึ่งลี่บอกเลยเบรกเลยว่าชอบมาก อ่า เป็น สามสิบ นาทีนะคะ เล่น ก้นแล้วก็เล่นหน้าท้องคือแบบบอกเลยว่าแม่งจี๊ดมากอย่าง MadFit นะคะก็มีข้อแตกต่างกับ Pamela คือ MadFit เนี่ยเขาก็หนักเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีพักระหว่างท่าประมาณสิบห้าวิก่อนเปลี่ยนท่าใช่ไหมส่วน Pamela เนี่ยเขาจะเล่นประมาณเป็นเซตๆเนาะสิบนาทีแล้วเขาจะพักหนึ่งนาทีแล้วบอกเลยว่าลี่ก็ คือมันต้องถึกแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบแม่งโดนจริงๆอะยิ่งบอกเลยที่ลี่คลิปล่าสุดที่ลี่ชอบนางนะคะท่าที่ลี่ชอบที่สุดเลยรู้สึกว่าแม่งได้ถึง abs body มากที่สุดก็คือท่า
And go into the bicycle crunch.
bicycle crunch นะคะก็คือท่าอย่างเงี้ย ตึ๊ดตึ๊ดคือมันแบบมันมันปวดมากมัน ไม่ใช่ว่าปวดแหละคือมันรู้สึกเหมือนโดนอะเล่นแล้วมันโดนมากแบบเอาเอาเข่าขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วก็แบบนอนแล้วก็โดนศอก
Bring up the tempo.
คือแบบ
Very good.
เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆลองทำตามดูนะเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยแม่งแบบแม่งได้จริงๆเว้ยจำได้เลยนะคะว่าท่าเนี้ยที่เล่นวันแรกอะแม่งโหดมากคือทำไม่ได้เลยทุกคนคือทำแล้วแบบร้องไห้แบบโอ๊ยแม่งไม่อยากทำแล้วอะทำไมต้องมาทำตรงนี้ด้วยวะแต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็ต้องกลับมาทำอยู่ดีแล้วก็อยากจะบอกว่าคนที่ที่จะเริ่มทำออกกำลังกายต่างๆที่ลี่แนะนำเนาะคือลี่ยอมรับว่าช่วงแรกมันก็เหนื่อยแหละในช่วงอาทิตย์แรกหรือวันแรกอะบอกเลยว่ามันโหดมากหลังจากที่คนที่ไม่ชอบเล่นเวทมากๆมากๆเลยจ้าคือยิ่งหน้าท้องบอกเลยว่าเกลียดมากแต่ว่าเราอยากมีหน้าท้องที่สวยเหมือนฟอก็ต้องทำใช่นี่แหละคือมันมันเหนื่อยอะมันแบบมันมันมันร้อนท้องมากแล้วยิ่งทำสองสามวันแรกมันจะปวดมากนะแต่ลี่ก็ไม่แต่ลี่เป็นคนที่ไม่ชอบหยุดนะแต่ถ้าบางคนอะเออถ้าเหนื่อยก็หยุดก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเล่นใหม่แต่ลี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเล่นมันโดนแล้วมันเจ็บมันก็แบบมันได้อะคือลี่ก็ตั้งใจทำเนาะวันแรกก็รู้สึกว่าเออเราอาจจะทำไม่ดีพออาจจะทำไม่ไม่ไม่เหมือนเหมือนเขาทั้งคลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขออย่างเดียวนะคะทุกคนอย่าหยุดนะอย่าหยุดกลางคันแล้วแบบโอ๊ยเหนื่อยแล้วไม่ทำอีกถ้าเพื่อนๆเหนื่อยเพื่อนๆพักได้สักสามวิห้าวิหรือสิบวิก็ได้แล้วค่อยกลับมาทำใหม่จนจบคลิปเนาะให้เราสร้างวินัยในตนเองให้เราแบบว่า
ทิ้งโอ้ยไม่ไหวอ่ะ
ภูมิคุ้มกันที่เราจะต้องทำมันให้ได้จนจบเนาะแค่วันละครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงต่อวันมาออกกำลังกายอะค่ะเราก็ทำให้มันเต็มที่เลยเพราะเรามีเวลาอีกเยอะแยะและช่วงนี้ค่ะควอรันทีนนะคะก็เราต้องอยู่บ้านช่วงกักตัวอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปนั่งเสียตังค์เครื่องฟิตเนสอะไรเลยเราสามารถเล่นได้ที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายนะคะมีแค่ mat เสื่อที่เล่นแค่ผืนเดียวเท่านั้นนะคะคือเราสามารถมีรูปร่างที่สวยมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นนะคะลี่ก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆนะคะใครที่กำลังจะเล่นหน้าท้องอยู่เนาะลองไปทำดูกันนะบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยแล้วก็ทำได้ไม่ยากนะคะถ้าทำตามลี่เนาะลี่ก็ใช้ของตัวเองนะคะก็มาแชร์บอกเพื่อนๆกันนะคะเย้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับเทคนิคนะคะที่ลี่ทำยังไงทำไมถึงมีหน้าท้องที่กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ลี่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันใครที่โหวตผมโพลนะคะว่าอยากดูนะคะลี่ทำรีวิวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะฉันทำให้พวกเธอแล้วก็ขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ